เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องรักอิสระโดยคุณนักเขียนเต้าหู้ไข่ตอนที่ 9 นะครับถ้าใครสนใจอีบุ๊กของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 9 ชายชรากับเด็กน้อย เพราะบ้านพี่อิสไกลจากโรงเรียนพอสมควรก็เลยต้องตื่นเช้ากว่าปกติ หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เดินไปหยิบกระเป๋าที่วางอยู่บนเตียงนอน มองภาพปูที่นอนทีไรก็อดตกใจหน้าเบนเทนไม่ได้ทุกทีตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย ผมที่กำลังเดินออกมาข้างนอกชะงักกึกเพราะเห็นพี่อิสยืนอยู่หน้าประตูพอดี อ้าว กำลังจะไปเรียก พี่อิสตื่นแต่เช้าเลยนะครับ ลุกมาทำอาหารเช้าให้นี่ไง พี่อิสชี้ไปยังโจ๊กครับกึ่งสำเร็จรูปกับนมรสจืดกล่องหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะหน้าโซฟา เทน้ำใส่โจ๊กครับนี่เรียกว่าทำอาหารเหรอครับ เออเนอะ ทำได้ก็บุญละ กินเลย เย็นหมดแล้วเนี่ย ผมพยักหน้ารับยิ้มยิ้มกำลังจะเดินไปนั่งลงที่โซฟาแต่พี่อิสคว้าไหล่ผมไว้ก่อน มองหัวจดเท้าสายตาไปหยุดอยู่ที่หัวเข่าของผม เดี๋ยวนะ อะไรครับ กางเกงมึงนี่สั้นไปไหม ฮะ ผมก้มดูกางเกงตัวเองที่สั้นเหนือหัวเข่าขึ้นมานิดหน่อยแต่สำหรับผมก็เป็นความยาวที่กำลังดีไม่เรียกว่าสั้นด้วยซ้ำ กางเกงน่ะ สั้นจังวะ ไม่สั้นขนาดนั้นนะ แผลที่หัวเข่าก็ยังไม่หาย ไม่อายเขาเหรอ ยาวกว่านี้ไม่มีหรือไง ไม่มีครับ อะไรของมึงเนี่ย สมัยนี้เขานิยมแบบนี้เหรอ มึงจะโชว์ขาอ่อนให้คนอื่นดูหรือไง พี่อิสขี้บ่น เออกูจะบ่น มึงจะทำไม มึงรีบไปซื้อใหม่เลยนะเอาให้ยาวถึงแข้งเลย คนอื่นใส่สั้นกว่านี้อีกนะ ก็เรื่องของคนอื่นสิวะ ทำไมต้องไปทำตามเขาด้วย สายแล้วสายแล้วไม่มีเวลาฟังนะครับผมตัดบทพี่อิสแล้วนั่งลงกินโจ๊กครับที่ไม่ร้อนแล้วก็เลยตักเข้าปากแบบรัวๆ คนข้างๆยังบ่นเป็นลุงแก่ๆไม่หยุดปาก เด็กสมัยนี้ก็แปลก เห็นคนอื่นทำก็ทำตาม ไม่ได้คิดเลยว่ามันควรหรือไม่ควร ผมกินโจ๊กหมดก็ตามด้วยนมอีกกล่องปกติไม่ชอบกินนมเลยแต่พี่อิสมองด้วยหางตาตอนที่ผมเมินใส่นมก็เลยต้องยกกล่องขึ้นมาเจาะดูดอย่างช่วยไม่ได้ กินเสร็จก็คว้าเป้ขึ้นสะพายพร้อมจะออกจากบ้านแล้ว กูต้องไปส่งไหม ผมไปเองได้ครับ เออไปดีๆ เลิกงานกี่โมงก็ไลน์มาบอกด้วย แล้วขากลับแวะซื้อผ้าก๊อซมาด้วยนะเอาตังไป เขาร่ายยาวแล้วควักแบงค์ร้อยส่งให้ผม2 ใบ ให้ตังค์ทำไมอ่ะ ก็ให้ตังค์ไปโรงเรียนไง ผมหลุดหัวเราะออกมาขณะที่พี่อิสขมวดคิ้วแน่น พี่อิส พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ25แล้วพี่คิดว่าผมอายุเท่าไหร่17ไง แต่พี่ทำเหมือนผมเป็นเด็กประถมอ่ะพี่เหมือนลุงแก่ๆส่งหลานไปโรงเรียนเลยลุกมาทำอาหารเช้าให้บ่นนั่นบ่นนี่แถมให้ตังค์ไปโรงเรียนอีก เอ้า แล้วมึงมีตังค์ใช้หรือไง มีครับ ปกติผมหาเงินใช้เองอยู่แล้ว กูไม่รู้นี่หว่า กูเคยแต่เลี้ยงแมวไม่เคยเลี้ยงเด็ก ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเว้ย แมวกูไม่เคยไปโรงเรียนซะหน่อย พี่ไม่ต้องดูแลผมขนาดนี้ก็ได้ แค่ให้อยู่บ้านก็ขอบคุณมากแล้ว ผมอาจจะเด็กกว่าพี่ แต่ไม่ได้เด็กอย่างที่พี่คิดนะ เออ พูดเหมือนกูแก่เลยเนี่ย ก็ทำตัวแก่มากอะเดี๋ยวก็เตะเปี้ยงเลย งั้นผมไปโรงเรียนแล้วนะ เขาพยักหน้ารับและเดินไปที่หน้าประตู ก้มลงสวมรองเท้า ก่อนที่พี่อิสจะเรียกผมด้วยชื่อที่เคยชินไปซะแล้ว หลินปิง ครับ ต่อไปนี้ใช้ชีวิตอย่างที่มึงอยากใช้นะ ชีวิตมึงเป็นอิสระแล้ว เป็นอิสระเหรอครับ ใช่ อยากทำอะไรก็ทำ อยากพูดอะไรก็พูด มีอะไรก็บอกกู ไม่ต้องเก็บเอาไว้คนเดียว ให้ความรู้สึกของมึงเป็นอิสระบ้างนะ ผมได้แต่พยักหน้ารับเบาๆ ขณะที่อีกคนยังบ่นต่อ ที่บอกว่าทำอะไรที่อยากทำ หมายถึงทำแต่เรื่องดีๆนะเว้ย ไม่ใช่ไปทำตัวเกเรจนเสียคน ไม่งั้นกูเตะตัวขาดเลยนะ เรื่องไหนที่กูไม่เห็นด้วยกูจะดุมึงเอง ครับครับ ไปเรียนได้แล้ว ครับลุง ลุงพ่อมึงดิ พี่อิสยกเท้าขึ้นเตะผมเบาๆก่อนผมจะเดินออกมาจากบ้าน มุมปากขยับเป็นรอยยิ้มกว้างอย่างห้ามไม่ได้ ตลอดทั้งชีวิตผมไม่เคยมีความรู้สึกนี้เลยไอ้ความรู้สึกที่เดินตัวปลิวออกจากบ้าน มีความสุขแม้ในวันที่อากาศชื้นครึ้มฟ้าครึ้มฝน เพิ่งจะเข้าใจวันนี้เอง ความรู้สึกที่เป็นอิสระ วันนี้ที่โรงเรียน ผมต้องมาทำงานตามส่ง เพราะเมื่อวานขาดเรียนไป แต่โชคดีที่เมธีเพื่อนที่แสนดีที่หนึ่งถ่ายรูปการบ้านเอาไว้ให้ลอกก็เลยเอามานั่งปั่นในคาบดนตรี เพราะครูไม่สอนอะไร ปล่อยให้นักเรียนนั่งเล่นเครื่องดนตรีกันไปเอง ผมไม่ค่อยชอบวิชาดนตรีเพราะเล่นอะไรไม่เป็นสักอย่าง สอบทฤษฎีผมคะแนนเต็มตลอด แต่สอบปฏิบัติขึ้นมาเมื่อไหร่ชิบหายแน่นอน ตอนม.4 ครูสอนกีตาร์แค่4คอร์ด ผมเล่นบอร์ดตั้งแต่ต้นเพลงยันจบเพลง เพื่อนนี่ตามล้อกันจนจบเทอมเลย แต่ก็มีคู่หูสายบอร์ดอย่างเมธีเป็นเพื่อนกันเลยไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ เอาละหันมาฟังทางนี้หน่อยนะเด็กๆ ผมละสายตาจากงานแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองครูรัฐพล ครูประจำวิชาดนตรีที่เพิ่งเข้ามาสอนได้ปีแรก ด้วยความที่ครูอายุยังไม่มากและใจดีไปกันเอง เด็กๆส่วนใหญ่เลยปลื้มครูมากกว่าครูสอนดนตรีคนอื่น
มีอะไรคะครู
ๆ ขอทวนเรื่องสอบปฏิบัติครั้งก่อนหน่อยนะจำได้หรือเปล่าว่าตกลงกันไว้ว่ายังไง
เรียกเครื่องดนตรีเองแล้วเล่นกันคนละเพลงค่ะ
ผู้หญิงแถวหน้าเป็นตัวแทนตอบ ใช่แล้วใช่แล้วถ้างั้นอีก2 อาทิตย์จะเริ่มสอบครั้งแรกแล้วนะเด็กๆ ชิบหายแล้ว ผมเผลอสะบัดออกมา แต่เป็นจังหวะที่ทุกคนเงียบพอดี เสียงของผมก็เลยดังพอที่จะได้ยินทั้งห้องจนต้องรีบยกมืออุดปากตัวเอง ครูณัฐพลหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ ชิบหายแน่นอนละเด็กๆถ้าปกรณ์ยังเอาแต่ทำการบ้านในห้องครู ผมไม่ต้องเถียงเลยครูดูอยู่นะครับ คือว่าแน่ปกรณ์ยังจะเถียงอีกนะ ผมชื่อประวินครับ ผมสวนกลับเสียงดังเมื่อครูไม่เปิดโอกาสให้ผมพูดเลย แค่อยากทวงคืนชื่อจริงของตัวเองให้ครูจำได้บ้าง เอาเหรอ ขอโทษทีนะ ครูรัฐพลยกมือเป็นเชิงขอโทษกับเจ้าหัวเราะหน่อยๆหรือไม่บางทีผมอาจจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นประกรณ์ไปเลย น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ก็ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เริ่มสอบเลยเนาะ ครูจะเก็บสอบแบบเรียงเลขที่นะครับ ใครอยากให้ครูสอนอะไรเป็นพิเศษก็มาหาได้เลยนะเด็กๆ ผมตอบรับครูไปพร้อมกับเพื่อนในห้องก่อนจะหันควับไปหาเมธีมันเองก็หันมามองในจังหวะเดียวกัน แค่มองตาก็เข้าใจว่าความชิบหายไวป่วงกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว คู่หูสายบอดมัน comeback แน่นอนเทอมนี้ หลังเลิกเรียนผมตั้งใจจะไปทำงาน แต่พอไปถึงร้าน พี่พิงค์เห็นว่าผมเจ็บขาก็เลยไล่กลับมา ทั้งๆที่บอกแล้วว่าไม่เจ็บมาก แต่เขาก็ไม่ยอมให้ผมทำงาน แถมให้ขนมปังมากินอีก ใจดีกับผมจะไม่กล้าจะโต้เถียงอะไรก็เลยได้แต่ทำตามที่บอก แต่เพราะไม่ต้องทำงานผมเลยว่างอย่างกระทันหัน เพิ่งเคยมีเวลาว่างหลังเลิกเรียน ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไปทำอะไรดีเลยตั้งใจจะกลับบ้าน บ้านเหรอ คิดถึงคำนี้ขึ้นมาด้วยความรู้สึกสับสนนิดหน่อย นึกถึงบ้านของป้าที่ผมเดินออกมาโดยไม่คิดไตร่ตรองอะไร แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่อยากกลับไปที่นั่นเลย เว้นก็แต่ความเป็นห่วงที่มีต่อย่า มันทำให้ผมนึกถึงบ้านหลังนั้นขึ้นมา ผมจึงหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์บ้านซึ่งเป็นเบอร์เดียวที่จำได้ ลังเลนิดหน่อยตอนที่จะกดโทรออก ก่อนจะหลับหูหลับตาจิ้มโทรออกไป ขอให้คนที่รับเป็นญาติทีเถอะครับ ได้โปรดละ ขอเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ย่า ผมถอนใจโล่งอกเมื่อปลายสายเป็นเสียงย่ารับ
ปิงเหรอ ปิงใช่ไหม
ใช่ครับปิงเอง
ไปอยู่ที่ไหนล่ะ เป็นยังไงบ้าง
ปิงโอเคดี
แล้วไปอยู่กับใครล่ะ ใช่คนที่เข้ามาวันนั้นไหม
ใช่ครับย่า ปิงอยู่กับเขา
เขาเป็นคนดีไหม ไว้ใจได้หรือเปล่า
ไว้ใจได้ครับ เป็นคนดีด้วย ย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
จะไม่ให้ย่าห่วงได้ยังไงล่ะ จะไปอยู่กินยังไง ย่าน่าจะช่วยอะไรปิงได้มากกว่านี้
ไม่เป็นไรครับย่า ทุกอย่างโอเคมากเลย ปิงอยู่ไม่ไกลจากย่า อย่าห่วงเลยนะครับ
ถ้ายังไงก็โทรมาหาย่าบ่อยๆนะ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีด้วย
ได้ครับ ย่าก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ผมกดวางสายจากย่าแล้วถอนใจออกมาเบาๆ ถึงจะเป็นห่วงย่าแต่ผมก็ไม่อยากกลับไปที่นั่นแล้ว คนที่นั่นคงรู้สึกดีกว่าถ้าไม่มีผม เพราะฉะนั้นผมก็จะขอเป็นคนเห็นแก่ตัวและใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้ ทำอะไรที่อยากทำ ขอเป็นอิสระสักที ผมเดินกลับเข้ามาในบ้านพี่อิส เห็นเจ้าของบ้านกำลังนั่งอยู่หน้าคอม ไม่รู้ว่าใจลอยอะไร ผมเดินเข้าไปใกล้ๆ เขายังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ผมชะโงกหน้าไปดู เขากำลังใช้ดินสอวาดรูปลงบนกระดาษ มันไม่ได้เป็นรูปวาด เหมือนแค่ขีดขีดเขียนเขียนเขียนไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้จริงจัง สายตาเลื่อนมองมือข้างที่จับดินสออยู่ ผมจึงเพิ่งสังเกตเห็นเป็นครั้งแรก พี่อิสเป็นคนถนัดมือซ้าย พี่อิส
เฮ้ย
เย้ย ผมกระโดดออกมาเพราะตกใจเสียงพี่อิสที่ตกใจผม เขายกมือทาบอกและถอนหายใจเบาๆ ทำท่าทางเหมือนคนแก่ที่หัวใจเกือบวายแล้วหันมาพูดเสียงดุ
ไอ้ลิ้นปิ้งตกใจหมดเลย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
แล้วนี่ไม่ทำงานเหรอ
เจ้านายไล่กลับมาบอกว่าไม่อยากใช้งานเด็กขาเป๋ เขาพยักหน้ารับ แล้วพี่ทำอะไรอยู่เหรอ เห็นนั่งเหม่อ
คิดอะไรเพลินๆเนี่ยไม่มีงานทำ ว่างชิบหายเลย
เออพี่ผมซื้อขนมมาฝาก ว่าแล้วก็หยิบโตเกียวหน้าโรงเรียนที่ซื้อมาฝากส่งให้เขา
ขนมเด็กๆกินดิหิวอยู่
ไม่กินใช่ปะ เขาว่าระยะโตเกียวเข้าปาก ขณะที่ผมได้แต่อมยิ้มหน่อยๆคนแก่กินขนมเด็กๆ เออพี่อิส เล่นดนตรีเป็นไหมผมถอดเป้กับเสื้อคลุมออกแล้วเดินไปนั่งที่โซฟา พี่อิสเดินมานั่งข้างๆผมด้วย
ไม่เป็นนะ
โหไม่เท่เลย
เกี่ยวอะไรแล้วแค่นี้กูก็เท่มากแล้วเว้ย จะให้กูทำอะไรอีกล่ะ แล้วถามทำไม
ผมมีเรียนวิชาดนตรี ต้องเล่นดนตรีให้เป็นเพลงด้วย แต่ผมเล่นอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย ตกแน่
ซ้ำชั้นไปเลยมึงอะ
ๆ พี่อะ
แล้วนี่มึงจะไม่ซื้อกางเกงใหม่ใช่ไหม
พี่อิสชี้มาที่กางเกงผมวนเข้าเรื่องนี้อีกแล้ว ไม่ซื้อแล้วอีกเทอมเดียวก็จบแล้วเปลืองตังค์
พูดไม่ฟังนะ แล้วได้ซื้อผ้าก๊อซมาไหม จะได้ทำแผลให้
เออลืม นึกขึ้นได้ตอนที่เขาพูดถึง ลืมเรื่องนั้นไปสนิทเลย
ลินปิงเอ้ยเพราะมึงตัดผมทรงนี้ไง มึงถึงได้ขี้ลืมเนี่ย
มันเกี่ยวกันไหมเล่า
ไม่รู้กูเหมาหมดละ ทรงผมมึงมันขัดตากู
รองทรงเว้ยพี่ นักเรียนมันก็ตัดได้ทรงเดียวนี่ละสมัยเรียนพี่หัวเกรียนใช่ปะล่ะ
เออดิ แต่มึงผมยาวแล้วนะเนี่ยทิ่มตาแล้วด้วย
ผมยกมือปัดผมข้างหน้าที่เริ่มยาวจนปิดคิ้ว แต่ข้างหลังยังไม่ยาวมาก เพราะตัดครั้งล่าสุด ช่างตัดผมเอาข้างหลังออกเยอะไปหน่อย
ไปตัดเลย มึงจะปล่อยให้ยาวไปราพันเซลหรือไง
แต่ข้างหลังมันยังไม่ยาวเลยนะ เปลืองตังค์อะ
งั้นกูตัดให้
ได้เหรอ
ได้ดิ
เขาว่าแล้วลุกไปหยิบกรรไกรตัดกระดาษที่โต๊ะทำงานมา ผมกระพริบตาเปริบๆกับท่าทางเอาจริงของพี่เขา ขยับกรรไกรแงบๆมาจ่อตรงหน้า แต่ว่าผมไม่มั่นใจเลยสักนิดนึงเลยออกปากปฏิเสธ พี่อิส ผมว่าผมไปตัดร้านดีกว่า คงเสียเงินไม่เท่าไหร่
เออเนอะเมื่อก่อนกูตัดหน้าม้าให้น้องสาวประจำเลยเนอะ
มันเหมือนกันเหรอ เชื่อพี่สิ พี่อย่างนั้นเหรอ อยู่เฉยๆ ผมอยู่เฉยๆตามคำสั่ง ที่ยังนิ่งก็เพราะเมื่อครู่คำแทนตัวเองว่าพี่ยังติดอยู่ในหู น้ำเสียงทุ้มต่ำและคำว่าพี่ฟังดูอ่อนโยนแปลกประหลาด แค่คำเดียวจากปากเขากลับสะกดผมให้นิ่งอยู่ได้จริงๆ พี่อิสก็พูดเพราะๆเป็นนี่นา มือใหญ่ของเขาจับผมด้านหน้าของผมลงมา อีกมือค่อยๆเล็มออกทีละนิด ผมนั่งเกรงอย่างลุ้นๆ ส่วนเขาเองก็ดูตั้งใจจนไม่กล้าชวนคุยอะไร ได้ยินแค่เสียงกรรไกรดังกระทบกัน หลับตาดิ ผมหลับตาลงตามคำสั่ง ก่อนพี่อิสจะเป่าลมใส่หน้าเบาๆ เสร็จแล้ว ผมลืมตาขึ้น เห็นหน้าพี่อิสที่อยู่ใกล้ๆพอดี ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ตอนนี้ผมรู้สึกว่าพี่อิสโคตรน่ารักเลย เขายกมือขึ้นปัดผมด้านหน้าให้แล้วขยับมุมปากขึ้นยิ้ม ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงเบา สัตว์ แหว่ง ผมยกมือจับหัวและกระพริบตาปริบๆ อีกฝ่ายได้แต่หัวเราะออกมา เนียนๆไปเถอะน่าไม่มีใครสังเกตหรอก พี่อ่ะ มันก็ไม่ได้แย่ ผมได้แต่มองตาขวาง พี่อิสยังคงมองหน้าผมอยู่ สายตาของเขาที่ไม่เลื่อนออกไปไหนเลยทำให้ผมรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย ขยับปากถามเบาๆ พี่มองอะไร ตามึงเป็นสีน้ำตาลด้วย เขาว่าแล้วยกมือจับคางผมให้อยู่กับที่ก่อนจะยื่นใบหน้าเข้ามาใกล้ มองเข้ามาในลูกตาของผมอย่างจริงๆจังๆ ใครๆเขาก็สีนี้กัน ไม่ดี นี่น้ำตาลอ่อนเลย เป็นเพราะมึงขาดสารอาหารปะเนี่ย พี่อิสยื่นหน้าเข้ามาใกล้อีก พี่อิสกำลังมองตาผมใกล้ๆ ขณะที่ผมก็ได้เห็นพี่อิสแบบใกล้ๆด้วยเหมือนกัน ผมไม่กล้าเลื่อนสายตาไปมองส่วนอื่นนอกจากส่วนดวงตา คิ้วหนาเรียงตัวสวยเข้ากันดีกับตาสองชั้นคมๆ และดวงตาของเขาเป็นสีน้ำตาลเข้ม พี่อิส น้องปิง เฮีย ทั้งผมและพี่อิสรีบผละออกจากกันหลังได้ยินเสียงเรียกที่หน้าประตู พี่ปอนผู้เป็นเจ้าของเสียงเดินเข้ามาพร้อมพี่โอม พี่ปริ้นอย่างเคย ทำอะไรกันอะ เล่นจ้องตากันเหรอ เปล่าเว้ย กูกำลังนั่งดูตาหลินปิงมันอยู่ ดูทำไมอะ ก็สีมันแปลกๆนะไม่เชื่อมึงมาดูดิ สิ้นคำพูดของพี่อิส ผู้พี่ๆทั้งสามคนก็พุ่งตัวเข้ามาจ้องตาผมแบบจริงๆจังๆ ผมรู้สึกขัดเขินขึ้นมาเล็กน้อยกับการมานั่งให้คนอื่นมองตาเล่น เดาว่าหน้าคงแดงไปแล้วเพราะรู้สึกได้ถึงความร้อนเผาบนใบหน้า แปลกยังไงอะ พี่ปอนขมวดคิ้วถาม เขาเรียกว่าน้ำตาลเฮเซลนัทเว้ย พี่โอมบอก ผมเพิ่งได้ยินชื่อเรียกของสีน้ำตาลแบบนั้นเป็นครั้งแรก สวยดีครับ พี่ปิ้นพูดได้ยิ้มนิดๆ พอแล้วพอแล้ว พอพอพอ ลินปิงกูหูแดงหมดแล้วเนี่ย พี่อิสเข้ามาดึงทั้งสามคนออกไปแล้วเปลี่ยนเรื่องพูด แล้วพวกมึงมาทำไมเนี่ย ทำงานสิครับขออนุญาตเลยนะฮะ มึงไปขนของมา กูไม่อนุญาตได้ไหมล่ะไอ้ห่า พี่อิสบ่นเบาๆก่อนพวกพี่ๆจะไปช่วยกันยกของเข้ามาจัดการทำโมเดลกันอย่างดูชำนาญผมนึกสนุกเลยขอเข้าไปช่วยด้วย พวกเขาก็เลยให้ผมช่วยตัดอันที่ง่ายๆเพราะเกิดพลาดไปตัดผิดเดี๋ยวต้องเสียเวลาพวกเขาร่างแบบใหม่อีก ระหว่างนั้นก็ชวนกันคุยไปเรื่อยเปื่อยส่วนพี่อิสนอนกินป๊อปคอร์นอยู่บนโซฟาสบายๆแล้วปิงไปโรงเรียนยังไงอ่ะ เดินไปครับ เฮ้ย ไกลเนาะ พี่อิสทำไมไม่ไปส่งน้องอ่ะ เออได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปส่ง ปั่นจักรยานไป แล้วให้หลินปิงมันนั่งตะกร้าหน้าไปดีไหม จะบ้าเหรอพี่ไม่ใช่อีทีนะ หมายถึงหนังที่เป็นมนุษย์ต่างดาวขี่ตะกร้าหน้ารถของมนุษย์ผมเคยดูตอนเด็กๆเฮ้ย รุ่นมึงนี่ทันอีทีด้วยเหรอวะ มาดูตอนโตแล้วนี่แหละครับเมื่อก่อนลุงผมชอบดูหนังมากผมก็เลยได้ดูด้วย แล้วมึงชอบดูหนังปะ ผมพยักหน้ารับผมชอบดูหนังกับลุงแต่พอลุงตายไปก็ไม่มีใครชวนผมดูหนังอีกเลยไม่เคยเข้าโรงหนังด้วยเพราะค่าตั๋วหนังแพงเกินไปสำหรับผม งั้นดูหนังกัน พี่อิสว่าแล้วก็ลุกไปหน้าทีวีดึงลิ้นชักจากชั้นวางทีวีออกมา ผมแหวกทางที่เต็มไปด้วยเศษกระดาษเข้าไปหาเขาก่อนจะเห็นดีวีดีหนังอัดแน่นอยู่ในนั้น คิดว่าสมัยนี้จะไม่มีคนสะสมดีวีดีแบบนี้แล้วซะอีก โหโคตรเยอะเลย พี่อิสชอบดูหนังเหรอครับ อืม ชอบดูหนังแต่ไม่ชอบเข้าโรงหนังเนี่ย รำคาญเสียงดังเกิน แล้วมึงชอบดูแนวไหนล่ะ ดูได้ทุกแนวครับ หนังโป๊ไหม พี่แม่ง เดี๋ยววันหลังกูส่งไฟล์ให้เอาไว้ดูคนเดียว พี่อิสไหนบอกเรื่องที่เชี่ยไม่ต้องสอนไงครับ พี่ปิ้นหันมาพูดก่อนจะโยนเศษกระดาษที่ขยะเป็นก้อนมาโดนหัวพี่อิสพอดี กูล้อเล่นเว้ย อันนี้ดูยัง พี่อิสเปลี่ยนเรื่องกลับมาที่ดีวีดี ปลายนิ้วไล่ผ่านกล่องดีวีดีไปทีละแผ่นปากพึมพำชื่อเรื่องไปด้วยคราวนี้ผมเป็นฝ่ายถามบ้าง แล้วพี่ชอบดูแนวไหน ที่สุดก็ต้องหนังโป๊อยู่แล้ว พี่ จริงจังสักวินาทีได้ไหมครับ แล้วกูไม่จริงจังตรงไหนเนี่ย พี่นี่มัน ไม่มีคำไหนจะพูดจึงได้แต่ถอนหายใจออกมาแทน อีกฝ่ายหัวเราะเบาๆแล้วให้คำตอบมาอีกที กูชอบหนังรักเนี่ย แบบมีฉากเรทเยอะๆผมหันขวับไปมองคนที่เกือบจะจริงจังแล้วก็ล้อเล่นอีก พี่อิสนี่มันน่านัก ทำไมต้องทำตาขวางด้วย ไม่พอใจกับความจันรี่จันไรของพี่ไง กูนึกว่ามึงจะชินแล้วนะเนี่ย พี่อิสพูดขำๆก่อนจะเลือกหนังรักเรื่องนึงมาเปิดดู ผมละจากการเป็นลูกมือพี่ๆทั้งสามเพราะหมดงานในส่วนที่ผมจะทำได้แล้ว ขยับขึ้นมานั่งบนโซฟาดูหนังกับพี่อิสพอในหนังมีฉากเรทอย่างที่บอกพี่อิสก็ยื่นมือมาปิดตาผม ไม่ต้องดูไม่ต้องดู พี่ผมโตแล้ว มึงนี่มันแก่แดดนัก มันไม่ได้มีอะไรสักหน่อยผมพูดปัดขณะที่ฉากเลิฟซีนในหนังยังคงไม่จบและยาวนานกว่าที่คิด ผมเลื่อนสายตาจากหน้าจอเหลือบมองไปทางอื่นก่อนไปสบเข้ากับสายตาพี่อิสที่มองผมอยู่พอดี ไหนว่าโตแล้วไง แค่นี้ยังหน้าแดงเลย ผมเปล่า เขินหรืออยาก พี่ ผมใช้กำปั้นทุบเขาเบาๆ แต่เขาหันมาเอาคืนผมด้วยการดีดหน้าผากแรงจนกระโหลกเกือบร้าว ผมจึงหันไปคว้าม้วนกระดาษที่พี่ปริ้นส่งให้แล้วใช้เป็นอาวุธ มันเจ็บนะเว้ย พี่ทำผมแรงกว่านี้อีก ไอ้แพนด้าทรพี พี่อิส ผมโวยลั่นเพราะพี่อิสคว้าม้วนกระดาษไปจากมือผมอย่างง่ายดายแล้วใช้แขนอีกข้างล็อกคอผมเอาไว้พริบตาเดียวผมก็ติดแหงกอยู่กับท่อนแขนของเขาอย่างไร้แรงขัดขืนจนต้องเอ่ยปากขอโทษก่อนเหมือนทุกที พี่ผมขอโทษ จะตีพี่อีกไหม พูดสิ ไม่ทำแล้วครับ ผมตอบอึกอักชะงักไปกับคำว่าพี่ของเขาอีกแล้ว ถ้าทำอีก พี่จะลงโทษแล้วนะ ไม่เอาไม่ทำแล้ว บอกแล้วไม่ทำไง ดีมาก พูดแค่นั้นก็จะคลายแขนที่ล็อกคอเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยผมออก แขนข้างนั้นยังคงโอบคอผมอยู่หลวมๆ หลังผมยังแนบอยู่กับตัวของพี่อิสในท่าทางที่ดูคล้ายกำลังถูกกอด ผมค่อยๆขยับตัวออกมาจากตรงนั้นเองในตอนที่พี่อิสดูไม่ได้สนใจอะไร ก่อนที่ความสนใจของพวกเราทั้งหมดจะถูกเทไปที่เสียงหนึ่งซึ่งดังขึ้นที่หน้าประตู พี่อิส ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มกว้างและโบกมือเป็นเชิงทักทายทุกคนในที่นี้ น่าจะเป็นผมคนเดียวที่ไม่รู้ว่าคนที่กำลังเดินเข้ามานั้นเป็นใคร กระทั่งพี่อิสเอ่ยชื่อเธอขึ้นมาผมก็เลยจำได้ เนย แฟนเก่าพี่อิสนั่นเอง เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่9นะครับ โอ้โห <laughs> ตัดจบแบบละครไทย <laughs> คนดูเมนแล้วไปไกลเลยไอ้ละครไทยใช่ไหม <laughs> ก็ต้องรอตอนหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนเต้าหู้ไข่ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง เออไม่ต้องกด